สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่ก้อยจะมาชวนทำมะระยัดไส้อกไก่สับนะคะ แล้วก็ใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้พี่ก้อยมาแชร์เคล็ดลับดีๆที่จะทำให้มะระไม่ขมนะคะ ก่อนอื่นก็ควักไส้มะระออกแบบนี้นะคะ ขูดเนื้อเยื่อออกให้หมดเลยค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้นะคะ พี่ก้อยจะแช่ประมาณ ยี่สิบห้า นาที แล้วก็ล้างน้ำออกให้สะอาดนะคะ แช่น้ำเกลือเนี่ยจะไม่ทำให้มะระขมนะคะ แล้วก็มีอีกสองวิธีที่จะทำให้มะระของเราอร่อยและน่ากินยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ก้อยก็จะต้มน้ำก่อนค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ
พี่ก้อยก็จะใส่ซุปไก่ก้อนคนอนะคะ ไปสองก้อนนะคะ ตอนน้ำเดือดนะคะ แล้วก็จะยัดไส้นะคะ อันนี้จะเป็นอกไก่สับนะคะ กับวุ้นเส้นนะคะ ยัดใส่มะระนะคะ แล้วพอเรายัดไส้เสร็จแล้วน้ำเดือดนะคะ เราก็เอามะระของเรานะคะ ใส่ได้เลยค่ะ วุ้นเส้นนะคะ การที่เราใส่วุ้นเส้นด้วยจะทำให้มะระของเราอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ หนึบหนับหนึบหนับนะคะ แล้วก็เคล็ดลับของพี่ก้อยนะคะ ที่จะทำให้มะระเขียวสวยนะคะ ไม่ซีดก็คือใส่น้ำมันนะคะ พี่ก้อยใส่น้ำมันมะกอกนะคะ แล้วก็ความหวานพี่ก้อยใช้น้ำกระเทียมดองนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมดองโทนนะคะ ก็ใส่กระเทียมไปด้วยนะคะ เคี่ยวไปสักพักหนึ่งก็จะได้แบบนี้นะคะ มะระเนื้อยุ่ยๆ ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดี